สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเต้าฮวยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาทำตัวพุดดิ้งหรือว่าตัวเต้าฮวยกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำเปล่า เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้น แล้วก็ตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ Non-Dairy Creamer ของ Rich ค่ะ จะเป็นครีมเข้มข้นเพิ่มความหอมมัน เหมาะมากๆเลยกับการทำเต้าฮวยนะคะ หรือไม่ก็ทำเครื่องดื่มร้อนเย็นค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะถูกแช่อยู่ในตู้แช่แข็งนะคะ ฉะนั้นก่อนนำมาใช้จะต้องนำมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องจนกว่าจะละลายดีค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว ผงวุ้น วันนี้แม่ซีใช้ผงวุ้นตรานางเงือกชนิดแข็งพิเศษ เอ เอ ค่ะ เทน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมะพร้าวลงในหม้อที่เราจะใช้ต้มนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะพักผงวุ้นไว้แบบนี้ประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวค่ะ เวลานำไปต้มจะได้ละลายง่ายๆนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยคนตลอดเวลาเพื่อให้ผงวุ้นละลายดีค่ะ พอส่วนผสมเดือดพล่านแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ยกหลังช้อนขึ้นมาดูค่ะว่าวุ้นละลายหมดแล้วหรือยังนะคะ ถ้าหลังช้อนไม่มีผงจุดๆๆติดอยู่เนี่ยก็แสดงว่าละลายดีแล้ว จุดนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดผงวุ้นละลายไม่ดีเนี่ย ตัวเต้าฮวยของเราก็จะไม่เซ็ตตัวค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คนให้ละลายค่ะ น้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็รอให้ส่วนผสมเดือดอีกรอบนึง จากนั้นก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยกหม้อลงมาจากเตาค่ะ ทีนี้เราจะเหลือส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็คือครีมเมอร์นั่นเองค่ะ จะไม่ใส่ตอนนี้นะคะ ต้องรอให้ส่วนผสมอุ่นตัวลงก่อน ถ้าเราใส่ไปตอนร้อนๆเนี่ย ตัวครีมเมอร์ก็จะแยกชั้นแล้วก็แตกตัวค่ะ พอส่วนผสมอุ่นตัวลงนะคะ เช็คยังไงว่าอุ่นตัวลงแล้ว ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ จุ่มลงไปนะคะ ก่อนจุ่มก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ ถ้าเกิดว่าส่วนผสมมันอุ่นจนพอแตะได้ไม่ร้อนจนสะดุ้งโหยงนะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ครีมเมอร์ลงไปเลย ดูนะคะ จะข้นกว่าวิปครีมนะ หอมมันกว่าด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้ถ้วยแบบฝาฉีกนะคะ หรือว่าถ้วยสำหรับเต้าฮวยนั่นเองค่ะ ขนาด หก ออนซ์นะคะ จากนั้นเราจะตักส่วนผสมของเต้าฮวยหรือว่าพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเนี่ยลงไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตักใส่ให้ครบทุกถ้วยเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สามารถตักใส่ถ้วย หก ออนซ์แบบนี้ได้ทั้งหมด สิบห้า ถ้วยค่ะ เราจะพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องหรือไม่จะแช่ตู้เย็นก็ได้ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะคะ จากนั้นจะไปทำตัวราดหน้าเต้าฮวยกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมของตัวราดหน้าเต้าฮวยนะคะ ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตัดตัวผงวุ้นออกไปเท่านั้นเองค่ะ วิธีทำก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมะพร้าวลงไปในหม้อเลยค่ะ ไม่มีผงวุ้นก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ต้องแช่ผงวุ้นค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง พอส่วนผสมเดือดก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปพร้อมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พอส่วนผสมเดือดปิดแก๊สยกลงคนให้อุ่นนะคะ จากนั้นก็ใส่ครีมเมอร์ค่ะ หลังจากที่เราพักน้ำราดจนเย็นสนิทแล้วนะคะ ย้ำค่ะ ต้องเย็นสนิทนะคะ เราก็จะมาเทใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ตักน้ำราดใส่นะคะ ให้ถึงขอบตรงนี้ค่ะ กำลังดีนะคะ อ่า พอดีเลย พอตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราจะนำไปแช่เย็นก่อนทานค่ะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ และสำหรับคนที่ทำขายแม่ซีแนะนำค่ะ ให้ทำสติกเกอร์ชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ ติดไปบนถ้วยนะคะ จะทำให้สินค้าของเราดูดีขึ้น แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้ด้วยค่ะ หลังจากแช่เย็นจนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ ดูเนื้อเต้าฮวยค่ะ น่าทานมากๆเลย ชิมแล้วนะคะ อืม หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวเนื้อเต้าฮวยเนี่ยมีความนุ่มละมุนลิ้นไม่แข็งกระด้างเลยนะคะ หวานกำลังดีค่ะ หวานพอเหมาะเลย ที่สำคัญความมันที่ได้จากครีมเมอร์นะคะ อร่อยมากๆ อร่อยกว่าใส่วิปครีมอีกนะคะ ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนก็ทำให้ทุกอย่างลงตัวมีความหอมละมุนมากขึ้นนะคะ ลองไปทำเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ นอกจากทำกินในบ้านได้แล้ว ทำขายได้สบายๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ